ต่อไป <coughs> คุณเกษมสันต์มีทิพย์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมนายเกษมสันต์มีทิพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจังหวัดพิษณุโลกขอเรียนปรึกษาท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ครับจากกรณีล่าสุดที่มีรถพยาบาลส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลอุ้มผางไปยังโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากประสบอุบัติเหตุทำให้น้องพยาบาลท่านหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะนี้กำลังรักษาตัวอยู่เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกทำให้รัฐสูญเสียทรัพยากรบุคคลอันมีค่าในการดูแลพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดผมอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งศึกษาปรับปรุงและกำหนดมาตรการที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยต่อเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนรถส่งต่อผู้ป่วยซึ่งอาจจะเป็นการโฆษณารณรงค์ไปเผยแพร่ไปยังพี่น้องประชาชนผู้ร่วมใช้ทางให้ได้ตระหนักต้องเพิ่มอุปกรณ์เสริมให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่บนรถพยาบาลได้สวมใส่เพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตหรือทำให้บาดเจ็บน้อยลงแต่ยังคงสามารถปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพดังเดิมและต้องมีค่าเสี่ยงภัยให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่บนรถส่งต่อผู้ป่วยเหล่านี้ให้เหมือนค่าเสี่ยงภัยของทหารเจ้าหน้าที่เหล่านี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสี่ยงและมีโอกาสที่จะเสียชีวิตทุพพลภาพหรือพิการติดเตียงจากอุบัติเหตุหรือการติดเชื้อจากผู้ป่วยแต่ยังคงได้ค่า OT เท่าเดิมตั้งแต่พ.ศ. 2538 จนถึงปัจจุบันผ่านมา 27 ปียังไม่มีการปรับขึ้นแต่อย่างใดในขณะที่อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นทุกปีพวกเขาต้องการขวัญกำลังใจในการทำงานถ้าเป็นการทหารขวัญคืออำนาจการรบที่มองไม่เห็นแพ้ชนะขึ้นอยู่กับขวัญทหารทหารขวัญเสียแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้ออกรบเช่นเดียวกันเมื่อเจ้าหน้าที่เหล่านี้มีขวัญกำลังใจในการทำงานที่ดีย่อมส่งผลดีไปถึงผู้ป่วยในฐานะที่พวกเขาเป็นนักรบชุดขาวพวกเขารวมไปถึงบุตรบิดามารดาควรได้รับเงินเยียวยาไม่แพ้กับนักรบที่ทำการรบตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือเบื้องต้นเงินฟื้นฟูสมรรถภาพเงินช่วยเหลือเพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพเงินช่วยเหลือรายเดือนทุนการศึกษาการปูนบำเหน็จความดีความชอบลูกจ้างชั่วคราวหรือพนักงานกระทรวงสาธารณสุขให้ได้สิทธิเทียบเคียงข้าราชการหรือสิทธิอื่นใดที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับการทำงานควรพิจารณาด้วยครับท้ายที่สุดนี้ผมขอให้น้องพยาบาลที่ประสบอุบัติเหตุที่กล่าวมาข้างต้นและกำลังทำการรักษาตัวอยู่ปลอดภัยและหายรักษาหายโดยเร็วครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปคุณ